แมนยูมั่นใจไม่ละเมิดกฎฟีฟ่าวางแผนต่อสัญญาฮานิบาลและขยายสัญญาเอริกเทนฮาก สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รอบวันปีศาจแดง by แฟนผีตัวยงกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตข่าวสารรอบรั้วปีศาจแดงกันอีกเช่นเคย เริ่มกันที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมั่นใจว่าการปฏิบัติต่อเจดอน ซานโชนั้นสมเหตุสมผลพอแม้ว่าจะสั่งห้ามไม่ให้ผู้เล่นฝึกซ้อมกับทีมชุดใหญ่ก็ตามจากการเปิดเผยของ อี เอส พี เอ็น อนาคตของซานโชยังคงไม่แน่นอนหลังจากมีปัญหากับเอริกเทนฮากนอกจากนี้เขายังถูกสั่งห้ามไม่ให้ใช้สิ่งอำนวยความสะดวกทุกอย่างของทีมชุดใหญ่รวมถึงไม่ให้ใช้โรงอาหารร่วมกับทีมชุดใหญ่อีกด้วย ภายใต้กฎข้อบังคับของสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือฟีฟ่าการขอให้ผู้เล่นฝึกซ้อมแยกจากทีมชุดใหญ่อาจส่งผลให้สโมสรถูกพบว่ามีส่วนร่วมในพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม ในขณะที่สมาคมนักฟุตบอลอาชีพหรือ พี เอฟ เอ เสนอตัวพร้อมไกล่เกลี่ยสถานการณ์ระหว่างซานโชและเทนฮากโดยแหล่งข่าวบอกกับ อี เอส พี เอ็น ว่า พี เอฟ เอ เน้นย้ำว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะต้องจัดเตรียมการฝึกซ้อมในระดับสูงให้กับจอร์ดอน ซานโชแต่สโมสรเชื่อว่าพวกเขาปฏิบัติกับนักเตะได้อย่างเหมาะสมแล้วซานโชปฏิเสธที่จะขอโทษเอริกเทนฮากหลังจากตอบโต้ผ่านโลกโซเชียลมีเดียจากการที่เขาโดนวิจารณ์ว่าซ้อมได้ไม่ดีพอจนถูก drop ในเกมที่แพ้ให้กับอาร์เซนอลเมื่อวันที่สามกันยายนที่ผ่านมาและตอนนี้ก็ยังไม่ได้รับอนุญาตให้กลับคืนสู่ทีมแถมล่าสุดเอริกเทนฮากยังถูกถามเกี่ยวกับสถานการณ์ของซานโชหลังจบเกมคาราบาวคัพที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอาชนะคริสตัลพาเลซไปได้สามประตูต่อศูนย์เมื่อคืนวันอังคารที่ผ่านมาและเทนฮากตอบว่า เราจะไม่พูดถึงนักเตะที่ยังไม่พร้อมเป็นคำตอบสั้นๆที่ได้ใจความว่าซานโชหมดอนาคตแล้วแน่ๆเตรียมตัวออกเดินทางได้ ต่อกันที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีแผนที่จะเสนอสัญญาฉบับใหม่ให้กับฮันนิบาลเมสบรีกองกลางดาวรุ่งทีมชาติตุนิเซียเจ้าหนูวัย ยี่สิบ ปีเหลือสัญญาค้าแข้งในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดจนถึง สามสิบ มิถุนายนปี สองพันยี่สิบสี่ แต่ทางสโมสรมีออปชั่นขยายสัญญาได้อีกหนึ่งปี โดยล่าสุดฟาบริซิโอ โรมาโน่ก็ออกมารายงานว่ามีโอกาสที่การเจรจาสัญญาฉบับใหม่จะเริ่มต้นขึ้นในเร็วๆนี้แต่ตอนนี้นักเตะกำลังโฟกัสอยู่กับเกมการแข่งขันในสนามสำหรับฮาวนิมานเบสลีย์ถูกดันขึ้นมาเล่นทีมชุดใหญ่อย่างจริงๆจังๆในซีซั่นนี้และได้ลงเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปแล้วสามเกมรวมทุกรายการแถมทำไปได้หนึ่งประตูในเกมกับไบรตัน แล้วเรามาปิดท้ายกันที่สื่ออังกฤษหลายสำนักออกมาประโคมข่าวว่าบอร์ดบริหารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เริ่มทำการติดต่อกับเอเย่นต์ส่วนตัวของเอริกเทนฮากกุนซือชาวดัตช์เพื่อสอบถามถึงความเป็นไปได้ในการขยายสัญญาฉบับใหม่ออกไป ผู้จัดการทีมวัย ห้าสิบสาม ปีอัมราอาแจกอัมสเตอร์ดัมมาคุมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมา โดยพาปีศาจแดงคว้าแชมป์คาราบาวคัพมาครอง เข้าชิงชนะเลิศ เอฟ เอ คัพและจบฤดูกาลด้วยอันดับ สาม พร้อมกับไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้สำเร็จ อย่างไรก็ตาม เอริกเทนฮากมักมีปัญหาเรื่องความสัมพันธ์กับลูกทีมหลายคน อาทิเช่น คริสเตียโน โรนัลโด แฮร์รี่ แม็กไกวร์ และล่าสุดก็เป็นจาดอน ซานโช รวมทั้งยังทำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีสไตล์และแนวทางการเล่นที่ยังไม่ชัดเจนนักในฤดูกาลนี้ แต่แม้ว่าจะมีปัญหาอยู่บ้าง แต่บอร์ดบริหารแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมั่นใจว่าเอริกเทนฮากคือคนที่เหมาะสมที่จะคุมทีมต่อไป และพร้อมจะมอบสัญญาฉบับใหม่ ให้อดีตนายใหญ่อาแจกอัมสเตอร์ดัมอยู่สร้างโปรเจกต์ระยะยาวในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดต่อไป สำหรับเอริกเทนฮากจะหมดสัญญากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในปี สองพันยี่สิบห้า โดยคาดว่าทั้งสองฝ่ายจะมีการเปิดโต๊ะเจรจาสัญญาฉบับใหม่ร่วมกันในปลายปีนี้ และนี่คือทั้งหมดของรอบวันปีศาจแดงในวันนี้ แฟนผีคิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ สำหรับวันนี้แฟนผีตัวยงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ